หาว
ฮะ
เฮ้ย นี่แตนป่ะ
เนี่ยแหละน้องแตนของเรา
เฮ้ยปีที่แล้วยังตัวจิ๋วอยู่เลยทำไมโตเป็นสาวเร็วจังวะ
เอ้ยหาว หาว
ครับพ่อ
ออกไปข้างนอกกับพ่อหน่อยไป
ไปไหนครับ
เอ้ยไม่ต้องถามมันนะไปมี่ดูแลน้ำด้วยเดี๋ยวพ่อมา
จ้าพ่อ
อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เอาน้องหมาเนี่ยแต่นะจ๊ะแต่นะจ๊ะ
เบาๆด้วย
รู้แล้วไม่เจอกันปีเดียวมาโตเป็นสาวเลยนะมาโตเป็นสาวเลยมาส่งพี่หาวกับพ่อสิบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่หาวกับพ่อเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับพี่น้ำหนูเป็นสาวแล้วนะคะดูสิคะ หนูเป็นสาวไหมครับพี่
ค่ะ คุณหมอเล่าให้น้ำฟังหมดแล้วนะคะ น้ำเสียใจด้วยนะคะ เรื่องพี่โก่ง
ว่าแต่น้ำกับหมอพี่ชนเถอะเป็นไงบ้าง
ทำไมมี่ถึงถามแบบนั้นล่ะคะ
อ้าว ก็น้ำเป็นแฟนกับหมอพี่ชนไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ ใครบอกมี่อะ
แหมน้ำไม่เห็นต้องอายเลยสนิทกันขนาดนี้แล้วก็หาดีเป็นคนบอก
โอ้ยตายแล้ว น้ำกับคุณหมออภิชนเนี่ยนะคะ เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ คุณหมอกลางหาวอะไรมาพูดอ่ะ น้ำกับคุณหมออภิชนเนี่ยเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แฟนนะ
นี่ไอ้หาวก็อกหักเกอร์เนอะ
หืม มีว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร โอ้ แตน นี่พี่หาวก็มีหวังแล้วดิ พี่หาวไม่หวังแล้วครับพี่หาวไม่หวังแล้วครับ
จริงเหรอมี่ แล้วมี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
คอยหาวบอกกันดิ
โห แย่จังเลย ทำไมคุณหมออภิชนถึงเป็นคนแบบนี้นะ หลอกให้คุณหมอกลางหาวเข้าใจผิดน้ำแบบนี้ น้ำก็แย่สิ
แย่ แย่ไง อ๋อ รู้น้ำจะไปหาว
เปล่านะน้ำไม่ได้หมายความอย่างนั้นน่ะ น้ำ ไม่รู้ล่ะ คอยดูเถอะนะ ถ้าน้ำกลับกรุงเทพเมื่อไหร่นะ น้ำจะคุยกับคุณหมออภิชนให้รู้เรื่องเลย
งั้นถามอะไรตรงๆอย่างได้ปะ น้ำเคยชอบไปหามันบ้างไหม นิด โอ้ ไม่ตอบก็ได้แต่ว่านี่ว่าไม่รู้แล้วว่ะ โอเค อะไรไอ้
พ่อพี่หาวอะ
ไม่อยู่
แย่แล้วพี่
อะไรแย่
พี่เปิ้ลแย่แล้ว
แย่ยังไง
คือแย่แล้วพี่
ก็พ่อไม่เฮ้ยนี่นั่นไงพ่อมาแล้ว บอกยังไงเด็กปั๊บ พ่อ
อะไรมีอะไรเหรอ
พ่อ แย่แล้วพ่อ
ทำไมเหรอ อะไรของเองอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไร
พี่เปิ้ลพ่อพี่เปิ้ลแย่แล้ว
แย่แล้วมันเป็นอะไรแล้วบอกมาดิ มันเป็นอะไร
มันแย่แล้วพ่อพี่เปิ้ลอ่ะ
แล้วนี่กูจะรู้มึงไหมเนี่ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะรีบไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยจริงวะ
พ่อหึมช่วยน้องเปิ้ลลูกฉันด้วยจ้ะ
ทำไมน้องเปิ้ลมันเป็นอะไรเหรอ
ก็ขี้แตกอะสิพ่อ
ขี้แตก
ใช่จ้ะ สงสัยจะเป็นส้มตำของยายเหมียนเจ้าประจำของนางเปิ้ลแน่ๆเมื่อคืนเนี้ยมันซัดสมนคนเดียวหมดจานรวดเลยพอตื่นขึ้นมาก็จูดไม่อยู่จนป่านนี้แล้วจ้ะ
โอ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรวันนี้แล้ววะเฮ้ยหาวไอ้มี่ไปช่วยมันหน่อยได้ปะ
เฮ้ย พ่อฉันกับไอ้มี่เนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะรักษาสัตว์ไม่ได้รักษาคน
เอาแล้วช่วยไม่ได้เหรอเมื่อกี้ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนี่พ่อ
โอ้ตายแล้วเว้ยแล้วคืนนี้มันจะเข้าประกวดยังไงล่ะเนี่ย
อุ้ยฉันไหวจะพ่อ ยังไงคืนนี้ฉันก็ประกวดให้ได้ อ๋อไม่ไหวแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยพ่อ
อะไรเป็นอะไรเนี่ยอะไรเข้าท้องเหรอ
ปวดพ่อ ฉันคงประกวดไม่ได้แล้วล่ะพ่อเย็นเนี้ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โธ่ไอ้มี่เอ้ยทำไมต้องเป็นงี้ด้วยวะ
เอาหน้าพ่อก็มันสุดวิสัยนี่นะว่าปีหน้าให้เอาใหม่แล้วกัน
เฮ้ยเอาใหม่ได้ไงข้าอุตส่าห์ไปคุยไว้ตั้งนานว่าปีนี้นะมงกุฎต้องเป็นของไล่เรานี่แหละ
โอ้พ่อ ฉันว่าหาคนประกวดแทนไปเลยดิ
ประกวดแทนโอ้โหแล้วจะมีใคร
น้ำ
คือว่าน้ำไม่
น้ำประกวดไปเถอะนะพ่อนะประกวดเอามัน
สนุกสนุกไง
เอามัน
แต่ว่าน้ำไม่ชอบอะค่ะ น้ำต้องขอโทษพ่อหึมด้วยนะคะ
เอา ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร พ่อก็ไม่อยากขัดใจใครว่ะ
น้ำครับ ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อก็ไม่โกรธหรอก พ่อ
ไอ้โกบอ ใช่ โอ้เอง มากับเขาด้วยเหรออาหาว
นึกว่าใคร ไอ้หาวนี่เองไอ้คนที่ไม่มีวันตื่น เดี๋ยวผมรู้แล้วสงสัยเนี่ยมันจะมาดูความพ่ายแพ้ของเตี่ยมันอ่ะ
ไอ้ตี
เฮ้ย
หรือมาที่นี่มีธุระอะไร
ไม่มีอะไรหรอกว่าได้ข่าวแอปเปิลของลือก็เลยอยากจะมาแสดงความเสียใจกับลือก็เท่านั้นเอง
ใช่ใช่นางงามขี้แตก หมิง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 
ทำใจซะเธออาหึมหรืออย่าคิดมาแข่งกับอ้วนเลยยังไงถ้าตำแหน่งเทพีชาวไร่ปีเนี้ยมันก็ต้องเป็นของอ้วนเหมือนกับทุกปีนั่นแหละอาหึม
ถูกต้องนะครับ
หรือนี่มันขี้แพ้จริงๆ
ปากหมา
ไม่เอานะพ่อ
เตะปากแตก
พ่อเย็นๆนะพ่อ ถูกแล้วที่ลูกหลานห้ามไว้อะเพราะแก่แล้วถ้าศพไม่สวยเกิดช็อกขึ้นมาลูกหลานเดือดร้อนจะทำยังไง
ปากหมาให้กลับบ้านเลยนะพาพ่อไปด้วย
โอ้โหนี่ไอ้หาว มึงเป็นหมอหรือเป็นหมากันแน่เนี่ยดุยิ่งกว่าหมาอีกอุ้ยกลัวจังเลยกลัวจัง
กลัวปากกลัว
ลุย
ปากกลัว
เฮ้ยมันต้องกลัวปะ
เฮ้ย อะไรวะว่ากลับก่อนแล้วว่ากลับก่อนแล้ว
อ้าวไงอ่ะ
โอ้ยไปแล้วเฮ้ย
โอ้ยไงวะ
ฝากไว้ก่อนไอ้กบภูเขา
มาดิเฮ้ยกลัวอะไรวะ
กลัวหลัก
ฝากไว้ก่อนไอ้โกบอมึงช้าอีกนิดเดียวกูเตะไซก้อยเลยมึง
มันเก่งอะไรตอนนี้อะพ่อไม่รอให้ถึงอำเภอก่อนเหรอ ช่างมันเถอะพ่อลูกคู่นี้แค่มงกุฎเท่านั้นแหละ
ไอ้มงกุฎพ่อไม่อยากได้แล้วอยากจะเอาชนะมันมากกว่าไอ้โกบ้าเนี่ย เฮ้ย ไป
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำไหมคะ
คุณน้
หนูหมายความว่า
คุณน้ำจะ
เข้าประกวด
ใช่ไหมครับ
มีชีวิตที่สุขสบายไม่เดือดร้อนกังวลเพราะใคร แต่ไม่นานเธอก็เข้ามา